สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้าพี่น้องมาอยู่ที่ วัด หนองผักบุ้งนะครับประเพณีท่านก๋วยสลากวัดหนองผักบุ้งนะครับ เมื่อนี้กับพ่อใหญ่สำลีกับพาพี่พี่น้องมาอยู่ที่วิหาร บ้านหนองผักบุ้งนะครับมาเบิ่งประเพณีครับท่านก๋วยสลากครับ ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับอยู่ที่ วิหารวัดหนองผักบุ้งครับผม ประเพณีท่านก๋วยสลากครับตอนนี้กำลัง กรรมการกำลังแบ่งเส้นกันนะครับ ว่าเส้นจะตกอยู่กับพระตนใดนะครับ บรรยากาศกำลัง แบ่งเส้นครับว่า เส้นจะตกกับพระองค์ใดนะครับ ตอนนี้กำลังหาเส้นแบ่งเส้นกันนะครับบรรยากาศครับอยู่ที่ วัดหนองผักบุ้งครับ ประเพณีท่านก๋วยสลากครับวัดหนองผักบุ้งนะครับ เป็นประเพณีมาแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ ยายวันนี้เอากล้วยมากี่อัน เอากล้วยมากี่อันวันนี้ สามอันอ๋อมีสามคนใช่ไหม ทำให้สามคน คุณแม่เอากล้วยมาสามอันครับ บรรยากาศครับอยู่ที่ วิหารวัดหนองผักบุ้งครับประเพณีครับท่านก๋วยสลากนะครับผม ไปพี่พน้องครับชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับ ประเพณีครับทำบุญนะครับ ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ บรรยากาศครับอยู่ที่วิหารครับวัดหนองผักบุ้งครับประเพณีท่านก๋วยสลากครับ อยู่วัดหนองผักบุ้งครับทำบุญให้ญาติ ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับปู่ย่าตายายครับตั้งแต่ บรรพบุรุษนะครับเป็นประเพณีนะครับ กินข้าวสลากครับผม สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำกันแล้วกันนะครับ บรรยากาศครับ ท่านก๋วยสลากนะครับอยู่ที่ วัดหนองผักบุ้งนะครับผมตอนนี้ ถวายกับพระครู่กับไห้พรนะครับ พระครู่กับไห้พรนะครับ ครู่ไห้พรนะครับ บรรยากาศอยู่วัดหนองผักบุ้งครับประเพณีท่านก๋วยสลากนะครับผม ประเพณีท่านก๋วยสลากครับทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ บรรยากาศอยู่ที่วิหารนะครับปีละเทื่อครับวัดละครั้งครับ ประเพณีท่านก๋วยสลากครับ ปีละเทื่อวัดละครั้งครับผม ประเพณีครับท่านก๋วยสลาก ให้เส้นกับไม้พระให้พรครับ บรรยากาศนะครับ <coughs> ประเพณีครับท่านก๋วยสลากครับวัดหนองผักบุ้งครับมื้อนี้พ่อใหญ่สำลีกับ อาพี่น้องครับ มาอยู่ที่วัดหนองผักบุ้งครับมาเบิ่งประเพณีตั้งแต่เก่าตั้งแต่เดิม ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ประเพณีครับท่านกวยฉลากครับผม ประเพณีท่านกวยฉลากครับกำลังซ้อเส้น ซ้อเส้นมากอะมาให้ถวายพระครับ พระแต่ละวัดเพิ่นก็รับแล้วเพิ่นก็เอากลับ วัดไทยวัดมั่นครับผมกวยฉลากนะครับ พระเพิ่นก็เอากลับวัดไทยวัดมั่นครับ เอารถกระบะมาลากครับครับ บรรยากาศครับ อยู่ที่วัดหนองผักบุ้งครับประเพณี ท่านกวยฉลาก เด็กๆสนุกไหมครับ บรรยากาศนะครับอยู่วัดหนองผักบุ้งครับประเพณีท่านกวยฉลากครับ พี่น้องย่างชม บรรยากาศ มาเรื่อยๆครับภายในวิหารครับผมตอนนี้กำลังหาเส้นครับหาเส้น หาเส้นถวายครับ หาเส้นถวายครับ หาเส้นแล้วก็ถวายครับผมบรรยากาศที่ วิหารวัดหนองผักบุ้งนะครับประเพณีท่านกวยฉลากครับ ญาติผู้ร่วงลับไปแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับอยู่เทิงวิหารนะครับ ข้างล่างก็กำลังคึกคืน สวัสดีครับ
ช่องเราเป็นเรื่องของคุณ
บรรยากาศครับอยู่ที่วิหารนะครับ
สี่ร้อยรอบ
บรรยากาศอยู่ที่วิหารวัดหนองผักบุ้งครับ ประเพณีท่านกวยฉลากครับผม
คุณนี้นะครับเนี่ย ที่สิบรอบ คุณอ่านนะครับ เรื่องเอาของหนังตรงนะครับผมนะคือทำงานเลยนะ ยี่สิบรอบ นี้นะครับ ต่อบทเพลงสี่บทเพลง
บรรยากาศครับผมอยู่ที่วิหารวัดหนองผักบุ้งนะครับพาพี่พี่น้องครับมาเบิ่งประเพณีครับท่านกวยฉลากครับ
อะไรสวย
บรรยากาศครับอยู่เทิงวิหารครับ บรรยากาศข้างล่างนะครับผม บรรยากาศข้างล่างครับอยู่ที่วัดหนองผักบุ้งครับผมประเพณีท่านกวยฉลากนะครับ เดี๋ยวพาพี่พี่น้องครับย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม พาพี่น้องครับย่างชมบรรยากาศการถวายเส้น ไปเรื่อยๆครับผม ถวายเส้นครับถวายเส้น บรรยากาศครับอยู่วัดหนองผักบุ้งครับประเพณีครับ ท่านกวยฉลากนะครับ ประเพณีท่านกวยฉลากครับ วัดหนองผักบุ้งครับผมปะยางเรื่อยๆครับพี่น้อง ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับเป็นประเพณีครับ สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณครับเป็นประเพณีทาง ภาคเหนือของเฮานะครับ บรรยากาศอยู่ที่วัดหนองผักบุ้งครับปีละเทือวัดละเทือครับ ปีละเทือวัดละเทือครับผม ปีละเทือวัดละเทือครับประเพณีครับท่านกวยฉลากครับ ประเพณีท่านกวยฉลากนะครับ ปีละเทือวัดละเทือครับ เส้นตกอยู่กับพระกะองค์ใดก็มาถวายเพิ่นครับผม เรื่อยๆครับ ถวายครับหมายพรรับพรครับ บรรยากาศครับท่านกวยฉลากวัดหนองผักบุ้งนะครับ กวยฉลากวัดหนองผักบุ้งนะครับ
ยังไม่เจอเลย ก็เจอบอกมาก่อน
เสาะเส้นครับเสาะเส้นถวาย เสาะเส้นถวายกวยฉลากครับ บรรยากาศอยู่ที่ วัดหนองผักบุ้งนะครับเสาะเส้นครับ เสาะเส้นเสาะเส้นถวาย เสาะเส้นถวายนะครับ เส้นอยู่ตบกับพระวัดใดองค์ใดก็ ยกไปหาพระครับผม เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ประเพณีของการ เสาะเส้นกินข้าวสลากครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับมีทุกวัด ปีละเทื่อครับทำบุญให้บรรพบุรุษครับที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ เสาะเส้นเสาะเส้นกินสลากนะครับ แล้วพระสงฆ์มันก็ ให้พรนะครับ พระสงฆ์ให้พรนะครับ บรรยากาศครับอยู่ที่วัดหนองผักบุ้งครับ เสาะเส้นเสาะเส้นกินสลากนะครับผม เส้นกินสลากครับ ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วครับผม ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับบรรยากาศ อยู่ที่ วัดหนองผักบุ้งนะครับผมพาพี่พน้องยางชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับซอเส้นถวายกล้วยฉลากครับ ซอเส้นซอเส้นถวายกล้วยฉลากอยู่ที่ วัดหนองผักบุ้งครับ
วันนี้วันนี้นะวันนี้นะวันนี้นะ
เส้นซอเส้นถวายกล้วยฉลากครับ บรรยากาศครับ
การเปิดหน่อยก่อน
อยู่ที่วัดหนองผักบุ้งครับ ซอเส้นซอเส้นถวายนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีมีความสุขครับผม